เจริญพร ญาติโยม เจริญพรญาติโยมที่เข้ามาฟังในขณะนี้เนาะ วันนี้ก็ สายหน่อยนะวันนี้ก็ได้ไหว้พระแปล การไหว้พระแปลก็สำคัญนะโยมนะ จะได้รู้ความหมาย นะคุณของพระพุทธเจ้ามีเท่าไหร่คุณของพระธรรมมีเท่าไหร่คุณของพระสงฆ์มีเท่าไหร่ ฉะนั้นการสวดมนต์ไหว้พระนะ ช่วงไหนที่เราแปลได้เราก็จะรู้ความหมาย ก็เรียกว่าสวดพร้อมกับมีปัญญาประกอบด้วยนะบทสวดต่างๆก็จะมีบทแปล อย่างหนังสือของวัดพัฒนตาอาสภารามเนี่ยสวดมนต์เนี่ย ท่านจะมีคำแปลคู่กันไป หนังสือสวดมนต์ที่อาจารย์นะพระปลัดอำนาจคันติโก ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพัฒนตธรรมก็เหมือนกันที่ท่านทำแจกเป็นส่วนตัว ก็จะมีคำแปลอยู่ด้วยนะถ้ามีคำแปลอยู่ด้วยเราก็จะได้รู้ความหมาย เพราะว่าบทบทสวดมนต์ต่างๆเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะ นะอย่างมงคลสูตรอย่างเงี้ยนะ ทำอะไรเป็นมงคลไม่เป็นมงคล แต่ลำพังที่สวดอย่างเดียวมันไม่เป็นประโยชน์นะ เราจะต้องเอาไปทำอะไรต่อ เอาไปทำอะไรต่อลูก สวดอย่างเดียวไม่ได้ต้องเอาไปทำอะไรต่อ ต้องเอาไปปฏิบัติต่อไงเออ ต้องคอย ต้องคอยช่วยด้วยนะอ่า ตอบด้วย ต้องเอาไปปฏิบัติต่ออย่างอเสวนาจะพาลานังเนี่ยแปลได้ไหมลูก แปลว่าอะไร เออไม่คบไม่คบคนพาลอย่างเงี้ย เราสวดเฉยๆเราจะเป็นมงคลไม่ได้หรอกนะเราก็จะต้องเอาไปปฏิบัติด้วย คนพาลก็คือคนที่นะ เป็นคนที่ไม่ดีนั่นแหละเป็นคนที่มีปัญญาน้อยนะคนพาละ นะแล้วก็คบบัณฑิตคือคนที่มีความรู้ความสามารถนะ นะในทางธรรมในทางโลกนี่เราก็จะได้ความรู้ ฉะนั้นถ้าเราเข้าใจนะอ่าน นะบางทีก็ไปอ่านดูก็ได้นะจะเราเอาไปปฏิบัติเนาะ ธรรมะของพระพุทธเจ้านะต้องนำไปปฏิบัติที่อาจารย์เคยพูดว่าธรรมใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่นำไปปฏิบัติ ทำทุกอย่างนะ ถ้าไปปฏิบัติแล้วมันก็จะได้ผลตาม ตามเหตุตามปัจจัยเนาะ ทำมากก็ได้มากทำน้อยก็ได้น้อยเป็นต้น ฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นการไหว้พระเป็นพิเศษนะก็คือไหว้พระแปลพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ไหว้พระแปลอีกบทหนึ่งก็คือปฏิจจสมุปบาทนะอวิชชา เพราะมีอวิชชาเป็นเหตุนะ ก็จึงมีสังขารการปรุงแต่ง เพราะมีสังขารเป็นเหตุก็ทำให้มีวิญญาณเกิดขึ้นนะวิญญาณก็เป็นภพภพหนึ่งที่เกิดขึ้นมา นอกนั้นก็เป็นไปตามลำดับไล่ไปเป็นลำดับพิจารณาไปตามนั้น ธรรมะของพระพุทธเจ้านะบางทีต้องฟังแล้วฟังอีกสวดแล้วสวดอีกแล้วก็ค่อยๆมันจะค่อยๆเข้าใจไปเข้าใจไปเนาะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ ก็มาทวงงานจากญาติโยมเนาะที่ออกกรรมฐานไปนะได้หลายวันแล้วเนี่ยนะ ที่การการบ้านที่ให้ไปนะนะใครฟังอยู่นะ ไม่ใช่ทำท่าตกใจว่าตายแล้วยังไม่ได้ทำเลยนะ มีอะไรบ้างหนึ่งก็คือนอนกำหนดกรรมฐานนี้ง่ายๆเพราะเรานอนทุกวันอยู่แล้วนะ ขณะที่นอนทำยังไงนะ ถ้าจะให้ดีก็ตั้งแต่เอนตัวลงไป เอนก็เป็นเอนหนอเอนหนอสังเกตดูอาการที่เอนนะกายที่เอนไปหนักหรือเบาเคลื่อนหรือไหว นะหัวถูกหมอนกำหนดว่าถูกหนอ ฉะนั้นจะทำอะไรก็กำหนดไปตามอาการ นอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กรรมฐานตรงไหนชัดเจน ก็เอาตรงนั้นมาทำ กรรมฐานการนอนก็เหมือนการนั่งนะโยมนะ พองยุบมีดูพองยุบพองยุบไม่มีก็นอนหนอถูกหนอ พองหนอยุบหนอดูที่ไหนก็ดูที่หน้าท้องไม่ได้ดูที่ลมหายใจเนาะ แต่บางคนที่ทำอานาปานสติก็ดูลมหายใจก็ไม่ได้ผิดนะ มีสติรู้ที่ลมหายใจเข้าออก อย่างพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเมื่อหายใจเข้าก็รู้ว่าหายใจเข้าเมื่อหายใจออกก็รู้ว่าหายใจออก นะรู้อาการของลมนะ ถ้าถ้าเป็นพองหนอยุบหนอก็รู้อาการเคลื่อนไหวของหน้าท้อง หน้าท้องตึงก็รู้ว่าตึงท้องหย่อนก็รู้ว่าหย่อน นะระหว่างที่เราดูพองหนอยุบหนอก็ดีนอนหนอถูกหนอก็ดี นะถ้ามีความคิดเกิดขึ้นเราก็ไปกำหนดความคิดคิดหนอคิดหนอ ความคิดหายแล้วก็กลับมาที่ฐานเดินพองหนอยุบหนอหรือที่ลมหายใจแล้วแต่ใครถนัดแบบไหน มีบางคนบอกว่าอาจารย์นอนกำหนดพองหนอยุบหนอมันไม่หลับนะ นอนกำหนดพุทโธพุทโธหรือว่าดูลมหายใจมันหลับ วิธีไหนก็ได้นะโยมนะ ก็ให้จิตมันอยู่ก็แล้วเป็นสมถกรรมฐาน เป็นวิปัสสนากรรมฐานถ้าเราเข้าใจแล้วเราสามารถที่จะปรับ เอาอย่างแบบไหนก็ได้นะที่เหมาะกับสรีระของเรา บางคนเอาแบบนี้มันไม่หลับแต่ว่าเวลานอนเนี่ยหลวงพ่อจะให้สติอยู่เสมอนะว่าไง ไม่ได้นอนเพื่อให้หลับนะยิ่งอยากยิ่งไกลห่างยิ่งไม่อยากยิ่งเข้าใกล้ บางคนยิ่งจะให้หลับนะมันก็ไม่หลับ ฉะนั้นจะหลับไม่หลับช่างมันเรานอนให้เขาแล้วนะ ก็เอากรรมฐานมาทำนะ จนกระทั่งเขาหลับของเขาไปเอง อันนี้ก็เป็นวิธีนอนกำหนดกรรมฐานอย่างที่สองนั่นก็คือกราบสติปัฏฐานก่อนนอนอันนี้จะยากอยู่ มาสำหรับคนที่เคยเข้าปฏิบัติแล้วนะถ้าเราทำทุกวันทุกวันทุกวันเนาะ ทำช้าๆนะ ถ้าถ้าขี้เกียจก็ทำปกติไปก่อน นะยกหนอยกหนอยกหนอถ้าถ้าถ้าขยันหน่อยก็ใส่ต้นจิตทุกขั้นตอนมันก็ละเอียดเข้าไปอีก อันนี้ก็จะได้อีกหลายนาทีนะกราบสติปัฏฐานก่อนนอนห้าครั้งเนาะ ครั้งที่หนึ่งกราบใคร กราบพระพุทธใช่ครั้งที่สองกราบใคร เอ่อครั้งที่สาม กราบพระสงฆ์ครั้งที่สี่ อ่ากราบตัวท่านหรือกราบใครกราบอะไร กราบพ่อแม่กราบตรงไหน ฮะ กราบตรงไหนกราบพระคุณของท่านนะ เราไปกราบตัวท่านอย่างพระเราเนี่ยมันก็ ไม่ได้นะ กราบคุณของท่านคุณของท่านที่เลี้ยงดูเรามา กราบครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณครั้งที่ห้า ก็เหมือนกันนะกราบพระคุณของท่านนะความดีของท่านที่ทำกับเรา เป็นการระลึกถึงพ่อถึงแม่เนาะปกติถ้าเราไม่มีกราบสติปัฏฐานห้าครั้งนี่เราแทบไม่ระลึกถึงเลย ระลึกถึงพ่อถึงแม่ก็ระลึกถึงไม่ใช่ระลึกถึงความอาลัยด้วยความอาลัยเนาะ ระลึกถึง บุญอ่าเขาเรียกว่าคุณงามความดีที่พ่อแม่ทำกับเราเนี่ย เราจะได้รู้สึกซาบซึ้งบางทีก็ คำสอนต่างๆของพ่อของแม่ที่พูดกับเรานะให้สติเราก่อนที่ท่านจะจากไป นะส่วนมากคนที่มาเข้ากรรมฐานนี้พ่อแม่ก็จะ มรณภาพไปโลกหน้าแล้ว นะอันนี้เราก็ระลึกถึงท่านนะถ้าคำสอนท่านโผล่มาก็ระลึกถึง นะคำสอนเอาไปปฏิบัติ กราบสติปัฏฐานก่อนนอนนอนกำหนดกรรมฐานนะอีกอย่างหนึ่งก็คือเจริญ ในชีวิตประจำวันของเราเนาะนะอายตนะทั้งหกนะ การเห็นการได้ยินนะสองอย่างนี้สำคัญมากนะในชีวิตใช้ในชีวิตประจำวันก็ตลอดเวลา นะถ้าเราไม่สำรวมอินทรีย์สองตัวนี้นะมองอยากมองอะไรก็มองอยากดูอะไรก็ดูนะกิเลสก็จะเข้า หลวงพ่อบอกว่าทางเข้าของกิเลสมีหกทางนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สองตัวนี้ก็สำคัญนะใช้ประจำนะดูมือถือก็ใช้ตัวนี้ ฟังก็ใช้ตัวนี้นะ ฉะนั้นญาติโยมก็ต้องดูพิจารณาดูตัวเองนะวันๆเนี่ยนะ ที่อาจารย์เคยบอกว่าขัดตาก็อย่าไปดูนะขัดหูก็อย่าไปฟัง ขัดตา รู้ว่าขัดตาเราไม่ถูกกับใจเรานั่นแหละนะเราก็ยังไปดูอีกพอดูแล้วนะ ความโกรธก็จะเกิดขึ้น นะ ความพอใจชอบใจก็เกิดขึ้น ถ้าพอใจชอบใจมันก็อยากได้อีกละนะ ไม่พอใจไม่ชอบใจมันก็พยายามผลักดัน นะบางทีก็ไปล่วงเกินเขาทางวาจาบ้างทางกดไลค์กดอะไรนะ เขาด่ากันเราไปกดไลค์นี่ก็ได้บาปนะ อนุโมทนาบาป นะยินดีกับความดีกับคนอื่นเขาทำก็เป็นบุญยินดีกับความชั่วที่คนอื่นเขาทำก็เป็นบาป ฉะนั้นถ้าใครไม่มีสติไม่ได้ศึกษาพระพุทธศาสนาอย่างจริงจังเนี่ย ก็จะทำในสิ่งที่เหมือนกับว่าไม่เข้าใจในเรื่องของพระพุทธศาสนา นะ อกุศลกรรมบทในพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นี่นะถ้าเป็นวาจาก็พูดเท็จหนึ่งพูดส่อเสียดหนึ่งพูดคำหยาบหนึ่งพูดเพ้อเจ้อหนึ่ง นะถ้าเป็นลักษณะสนับสนุนก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะเห็นเขาด่ากันแล้วก็โอ้ย ตอนนี้คนไทยบางกลุ่มก็ด่าเขมรนะเราก็ไปพอชอบใจเขาเขาไปกดไลค์ให้เขา นะหรือฟังข่าวฟังอะไรใจแล้วก็ไลค์ไปสมน้ำหน้าเขานะ พอเขาทำอะไรเราเราก็โกรธเขาอีกนะอันเนี้ยต้องระวังเนาะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะพระพุทธเจ้าท่านถ้าเป็นพระผู้ปฏิบัติธรรมหรือว่าทั่วไปนะท่านจะให้สำรวมไงเขาเรียกว่าสำรวมอินทรีย์ ถ้าสำรวมอินทรีย์ได้นะนะ ตาพระพุทธเจ้าตรัสว่าไงตาก็ไม่ฉุดเอาภิกษุนั้นไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็ไม่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูก็ไม่ฉุดเอาภิกษุนั้นไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็ไม่ทำให้เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง อันนี้ถึง ภาพมีอยู่ เสียงมีอยู่แต่ถ้าเราไม่สนใจเนาะไม่ใส่ใจเหมือนเราปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ เราไม่สนใจไม่ใส่ใจนะ อาการชอบก็ไม่มีไม่ชอบก็ไม่มี นะชอบก็ทำให้อยากได้เป็นโลภะไม่ชอบก็เป็นโทสะ ทั้งสองอย่างนี้ไม่มีเมื่อไม่มีกิเลสสองตัวเนี่ยจิตใจของเราก็เบาสบาย นะฉะนั้นญาติโยมต้องดูนะสองอย่างนี้เนาะ ในมือถือในอะไรก็แล้วแต่ดูได้ แม้แต่ดูมือถืออาจารย์บอกแล้วใช้หลักของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เขาเรียกว่ามัตตัญญุตารู้จักประมาณ ดูก็รู้จักประมาณกี่นาทีนะแล้วก็รู้จักเวลาเวลานี้ควรดูหรือไม่ควรดู นะเวลาทำงานก็อย่าไปดูเวลาขับรถก็อย่าไปดู ดูแล้วจิตใจเป็นยังไงก็ต้องมีสติ พิจารณานะใช้หลักของสัตถกสัมปชัญญะ ดูดูเรื่องนี้เป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เราก็ดูแต่ดูด้วย ด้วยอะไร พอประมาณให้รู้จักประมาณ นะถ้าไม่เป็นประโยชน์เราไม่ดูเลยนะฉะนั้นอะไรก็ตามที่ไม่ดีนะ ทางทางกินทางปากเนี่ยเราเราพอจะจัดได้ แต่ทางจิตใจเนี่ยน้อยคนนักนะที่จะเข้าใจแล้วก็จัดให้มันเหมาะเหมาะสม ไอ้ที่ไม่ดีเราไม่เอาเข้ามา มันอยู่ที่เรานะถึงเขาจะพูดเขาจะว่าเขาจะอะไรก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราจะรับไม่รับนั่นแหละนะอย่างที่เธอที่ที่พระพุทธเจ้าเคยอุปมา เหมือนคนเอาอาหารมาเลี้ยงเราเราไปเที่ยวหาเพื่อนเอาอาหารมาเลี้ยงเรา กินไม่กินมันอยู่ที่เรานะ ถ้าเราไม่กินอาหารนั้นก็ตกเป็นของคนอื่น ฉะนั้นเราฟังอะไรได้ยินอะไรก็ต้องพิจารณาเดี๋ยวนี้มันมีเรื่องจริงก็มีไม่จริงก็มี ฉะนั้นยังไงก็รักษาใจของเราเนี่ยให้เป็นกลางกลางเนาะไม่โกรธไม่โมโหไม่มีส่วนร่วมในสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่น อันนี้ก็จะทำให้เราเขาเรียกว่าชำระกายวาจาใจของเราเนี่ยให้บริสุทธิ์ ทางกายก็เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการลักทรัพย์เว้นจากการประพฤติผิดในกามอันนี้พูดถึงอกุศลกรรมบทสิบเนาะต้องเว้นตรงนี้นะ ทางวาจาก็เหมือนกันพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ นะทางวาทางใจก็มีสามอย่างมีอะไรบ้างลูกไทย มโนกรรมสามมีอะไรบ้าง นะ โลภอยากได้ของคนอื่นหนึ่ง พยาบาทปองร้ายคนอื่นหนึ่ง เห็นผิดจากทองนำนองของธรรมหนึ่ง อันนี้ทางใจนะ ถ้ารักษากุศลกรรมบทเนี่ยมันจะได้มากกว่าศีลนะจะละเอียดกว่า นะฉะนั้น ใครจะไปที่ไหนเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้เนาะจะทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องชำระใจทั้งสามอย่างเนี่ย ให้บริสุทธิ์ ถ้าเราชำระใจทั้งสามอย่างกายวาจาใจเนี่ยจะไปที่ไหนก็ที่นั่นก็เป็นที่ดี เป็นฤกษ์ดียามดีท่านว่างั้นนะ อันนี้มันมีอยู่พระสูตรพระสูตรหนึ่งนะที่ท่านพระองค์ท่านตรัสไว้เนาะ อันนี้ก็ ฝากไว้เนาะลองพิจารณาดูนะมันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานะ เราอยู่กับ เครื่องมือสื่อสารเขาเรียกว่าความชั่วเข้ามาเยือนเรา นะโดยที่เราไม่ได้ไม่ได้ ไม่ต้องไปเชิญมันมันมาของมันเองเราเอามาเองนะพูดง่ายๆเนาะ ฉะนั้นเรื่องราวต่างๆเราจะเห็นว่ามันเกิดจากโทรศัพท์เครื่องนี้แหละ ถ้าใช้เป็นก็เป็นคุณถ้าใช้ไม่เป็นก็เป็นโทษ ฉะนั้นอยู่ที่การใช้ของบุคคลนะแล้วก็ใช้เป็นแล้วแม้แต่ไม่มีโทษแล้วก็ต้องรู้จักประมาณ อย่าใช้อย่าใช้เกินไปอย่าใช้เวลาเอาเวลา ส่วนตัวก็ดีเวลาจะพักผ่อนก็ดี บางทีเราจะนั่งสมาธิเดินจงกรมเนี่ยอ้างเวลาไม่มีแต่เอาเวลาไปดู ดูมือถือดูไลน์ดู เฟซบุ๊ก นะดูเรื่องราวต่างๆของคนอื่นเนี่ยดูได้เยอะมากเลย แต่ว่าเอามาดู เอามาทำประโยชน์ให้กับตัวเองนี้ไม่มี แล้วเราก็จะอ้างว่าไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมเป็นรูปแบบนี้สำคัญมากนะเดินจงกรมนั่งสมาธิ เคยให้ไปแล้วเนี่ยผู้ที่กลับไปบ้านนะอย่างน้อยก็เดิน เดินเดินสิบห้านาทีนั่งสิบห้านาทีเป็นส่วนน้อยเป็นอย่างน้อย กราบสติปัฏฐาน เสร็จแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลนะเมื่อกี้นี้อาจารย์ก็แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลทำทุกๆวันแผ่เมตตาก็ได้อานิสงส์นะ อานิสงส์อะไรบ้างลูก หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายมนุษย์รักอมนุษย์รักเทวดารักษา ใบหน้าผ่องใสไม่ตายด้วยศัสตราอาวุธยาพิษ แล้วก็จิตตั้งมั่น แล้วก็ไม่หลงตาย ถ้าเราได้ฌานที่เกี่ยวกับ ทำเมตตาภาวนาเนี่ยเกิดไปเกิดเป็นพรหม นะอันนี้อานิสงส์เอาง่ายๆต้นๆเนี่ยหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้าย มนุษย์รักอมนุษย์รักเทวดารักษาใบหน้าผ่องใส อันนี้ก็เป็นประโยชน์กับเราในในปัจจุบันนี้ ดังนั้นแผ่ได้ตลอดเวลานะโยมนะนั่งรถนั่งเรือไปก็แผ่ได้แผ่ง่ายๆแผ่เมตตาง่ายๆในที่อาจารย์เคยบอกเห็นใครก็แล้วแต่เห็นหมูเห็นหมาเห็นคนว่าไง ขอให้จุดๆๆๆนะชื่อมีความสุขอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยได้ทั้งกายทั้งใจ คนเราจะทุกข์ก็ทุกข์กายทุกข์ใจก็มีสองอย่าง ขอให้ เธอมีความสุขอย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยเห็นหมาเห็นแมวก็เหมือนกัน แต่เมตตาไปเรื่อยมันป้องกันจิตที่จิตที่มันขี้โกรธขี้โมโหนะป้องกันอันตรายพวกนี้ได้เหมือนกับเราอาบน้ำเย็นๆจะไปในที่ร้อนๆก็ไม่กลัวละดังนั้นใจเราต้องเย็นไว้ก่อน พอมีเมตตาแล้วเราก็จะทำอย่างอื่นได้ก็สบายขึ้นนะ อันนี้ก็ ฝากไว้เนาะ วันนี้ก็คงจะพอเพียงแค่นี้นะ ก็ธรรมะวันนี้นะฟังแล้วต้องทำยังไง ตั้งใจฟังเมื่อกี้ตั้งใจแล้วเนาะต่อไปก็ตั้งใจจำครั้งที่สามก็ตั้งใจนำไปประพฤติปฏิบัตินะ ก็ที่สุดนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลที่ญาติโยมได้ทำบำเพ็ญมาจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ สุขภาพของโยมแข็งแรง ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดและปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ขอให้สมดังที่ต้องการทุกประการเทอญ